เหตุไฉนอันใดอย่างไรทำไมเนย์มาร์จูเนียร์ไม่สามารถขึ้นไปแตะบนจุดสูงสุดได้ โอ้โห ขออนุญาต ก่อนหน้านี้ก็ขออนุญาตท้าความกันสักนิดหนึ่งครับ เนย์มาร์นะครับเป็นดาวรุ่งที่เรียกได้ว่าแจ่มจรัสเปรี้ยงปร้างน่าจับตามองมากๆนะครับตอนอยู่กับซานโตสจนสุดท้ายท้ายสุด น่าจะประมาณปี สองพันสิบสาม ใช่ไหมครับ ที่เป็นบาร์เซโลนาก็ไปดึงมาจากซานโตสโอ้โห และเรียกได้ว่า ตอนเนย์มาร์อยู่กับบาร์เซโลนาแม่งคือร่างทองจริง ๆ ประสานงานกับหลุยส์โซเลสรวมถึงลีโอเนลเมสซี่โอ้โหเรียกว่าเป็นสามประสานที่เราเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในสามประสานที่ดีที่สุดนะครับในโลกตั้งแต่มีฟุตบอลมาเลยก็ว่าได้ถูกไหมครับเรียกได้ว่าคือตอนนั้นเนี่ยตอนที่เนย์มาร์อยู่กับบาร์เซโลนานะครับเรียกได้ว่าลุ้นบัลลงดอร์แทบจะทุกปีนะครับแต่คืออ่ะพูดกันตามตรงว่าตอนที่เนย์มาร์อ่ะมาเทกับบาร์เซโลนาแต่ยุคนั้นตอนนั้นมันยังมีเมสซี่กับโรนัลโดอยู่ที่แย่งห้ำหั่นกันคว้าบัลลงดอร์นะครับแต่ส่วนตัวผมจริงๆอ่ะด้วยอายุที่เนย์มาร์มันน้อยกว่าเมสซี่และโรนัลโดผมมาคิดนะเว้ยว่าผมว่าเนย์มาร์แม่งมีสักบัลลงดอร์หนึ่งอะนึกภาพออกไหมเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งสามสิบเองส่วนโรนัลโดเมสซี่แม่งสามสี่ สามเจ็ดกันไปแล้วอะนะครับคือก็ด้วยอายุที่เนย์มาร์น้อยกว่าผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะคว้าได้สักหนึ่งสมัยนะครับอ่ะและสุดท้ายที่สุดนะครับก็เบปารีสแซงต์แชร์แมงฉีกสัญญานะครับในปี สองพันสิบเจ็ด สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรใครจะคิดนะครับคือตอนนั้นแม่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับสองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรสูงมากๆแต่สุดท้ายที่สุดเนไอปารีสเขาทำให้แม่งเกิดขึ้นจริงเนย์มาร์ก็ไปสุดถิ่นปาร์คเดแปงนะครับแล้วคืออะขออนุญาตสารภาพตามตรงเลยพอเนย์มาร์ปั๊บไปลีกเอิงนะครับผมเนี่ยนะครับติดตามพรีเมียร์ลีกเป็นสัดส่วนใหญ่คือถามว่าดูบาปารีสบ้างไหมดูนะครับแต่อาจจะเป็นนัดในยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่แต่ไอจุดที่ทำให้ผมต้องมาทำคลิปนี้นะเว้ยก็นะครับอ่านัดล่าสุดอ่าไม่ใช่นัดล่าสุดสินะครับเป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยนะครับเอ่อเรียกว่าแพ้เรอัลมาดริดสามประตูต่อหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าแพ้ช็อกนะครับจากนัดแรกเนี่ยเอ็มบัปเป้อุตส่าห์ยิง หนึ่งศูนย์ ชนะนะครับที่ปาร์คเดแปงให้โอกาสได้เปรียบนะครับแต่สุดท้ายล่าสุดก็เป็นเรอัลมาดริดที่เข้ารอบยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมต่อไปที่เป็นแล้วก็เป็นปารีสที่ตกรอบไปนะครับก็ทำให้แฟนปารีสเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าโอ้โห ผิดหวังเลยครับเพราะเขาก็หวังกับถ้วยนี้มากๆครับเขาเพราะเขาทีมเขาลงทุนอันมหาศาลก็มีการโห่เว้ยโห่เนย์มาร์และเมสซี่แต่วันนี้ topic ขออนุญาตพูดถึงเนย์มาร์นะครับ โห่เนย์มาร์นะครับซึ่งซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย อ่าเป็นมีมีนัดที่ปารีสเจอกับบอกโดเว้ยเจอกับบอกโดนะครับ เออผมผมได้ดูนัดนั้นนะครับเออแล้วเราก็แบบเฮ้ยอยากดูปารีสซะหน่อยเว้ยเนย์มาร์ฟอร์มอย่างไรเจอบอกโดเฮ้ยเอาจริงป่ะ เนย์มาร์แม่งไม่เหมือนเนย์มาร์ตะก่อนเว้ยนี่คือเรื่องจริงนะครับคือผมไม่ได้ติดตามเอ่อปารีสบ่อยขนาดนั้นแต่พอมาได้ดูแบบเก้าสิบนาทีแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย เอ้ยทำไมมันฟอร์มมันหายไปหมดความมั่นใจความทะเยอทะยาน passion อะไรต่างๆ คือเนย์มาร์แต่ก่อนเราจะเห็นแบบโอ้โหตอนอยู่กับบาร์เซโลนา rainbow ข้ามหัวหลอกโอ้โหกองหลังหัวที่หมดตาม แต่ตอนนี้แม่งเหมือนวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็โดนแย่งอ่ะ ทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงสำหรับเนย์มาร์เลยครับ แล้วผมก็เออเข้าใจทำไมว่าแฟนปารีสเขาถึงโห่เนย์มาร์นะครับ แล้วก็นะครับ passion นะของเนย์มาร์นะมันตกลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งซึ่งมันมีสถิติอันหนึ่งนะครับสถิติอันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าช่วงโรนัลโดเมสซี่และเนย์มาร์เนี่ยตอนอายุ สามสิบนะนะตอนอายุ สามสิบอะสถิติเนย์มาร์แม่งไม่แพ้โรนัลโดและเมสซี่เลยนะเว้ยไม่แพ้เลยนะเว้ยเนี่ยอ่ะผมเปิดสถิติเดี๋ยวขึ้นให้ทุกท่านดูนะครับเมสซี่อ่าก่อนอายุ สามสิบ นะเตะไปทั้งหมด เจ็ดร้อยหนึ่ง นัด โรนัลโด เจ็ดร้อยสิบแปด นัด เนย์มาร์ หกร้อยห้าสิบเจ็ด นัด น้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับ เมสซี่ยิงไป ห้าร้อยหกสิบห้า ประตู โรนัลโด สี่ร้อยหกสิบสาม ประตู และเนย์มาร์ สี่ร้อยหนึ่ง ประตูนะครับ เมสซี่ทำไป สองร้อยสามสิบเอ็ด แอสซิสต์ โรนัลโด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แอสซิสต์ และเนย์มาร์ สองร้อยยี่สิบหก แอสซิสต์ สถิติก่อนอายุ สามสิบ ไม่ได้ด้อยกว่าเลยนะครับ แต่สุดท้ายที่สุด คือตอนนี้เนี่ย ความรู้สึกเราอะอ่าถ้าสมมติเทียบกับโรนัลโดเมสซี่อะตอนหลังจากที่เขาอายุ สามสิบอะฟอร์มไม่ขึ้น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 และสามารถคว้าบัลลงดอร์กันได้อะแต่ไม่เหมือนเนย์มาร์อ่าถ้าพูดกันตามตรงอะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเนย์มาร์แม่งเริ่มเป็นขาลงแล้วอะ ทั้งที่ความสามารถคุณภาพคุณภาพของเนย์มาร์มันถึงบัลลงดอร์นะเว้ยแต่เหมือนความทะเยอทะยานมันหายไปผมไม่รู้ว่าทุกท่านจะคิดเหมือนผมไหมแต่ อ่าในช่วงหลังผมดูจากเขาเรียกว่าฟอร์มการเล่นในสนามบทสัมภาษณ์ที่จะเออเหมือนแบบจะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเออเนย์มาร์นี่คือขาลงของเขาแล้ว คุณเลยครับคิดเห็นเช่นอะไรกับกรณีของเนย์มาร์ที่ไม่สามารถไม่ไม่สามารถไปเลย <laughs> ไม่สามารถขึ้นไปแตะบนจุดสูงสุดนั่นก็คือการคว้าบัลลงดอร์รวมถึงยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ คุณคิดเห็นเช่นอะไรคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างหน่อยสิครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าเสียดายเนย์มาร์นะ